นี่คือภาพของหัวใจไททาเนียมดวงแรกของโลกที่ได้รับการปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยมนุษย์ได้สำเร็จ ในการผ่าตัดนานกว่า 6 ชั่วโมง ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์ในซิดนีย์ได้ทำการปลูกถ่ายหัวใจเทียมที่ทำจากไททาเนียมให้กับชายคนหนึ่งที่ประสบภาวะหัวใจล้มเหลวอย่างรุนแรง จริงๆ แล้วชายคนนี้กำลังรอรับบริจาคหัวใจใหม่อยู่ครับ แต่อาการของเขาเริ่มแย่ลง และเวลาของเขาก็เริ่มเหลือน้อยจนไม่อาจรอหัวใจใหม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นหัวใจไททาเนียมดวงนี้จึงเป็นโอกาสเดียวที่เขามี และถ้าไม่มีปัญหาอะไร มันจะสามารถทดแทนหัวใจเดิมได้อย่างถาวร สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ในทางเทคนิคแล้ว หัวใจเทียมนี้ไม่สามารถล้มเหลว หรือถูกปฏิเสธจากร่างกายได้ครับ การสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายเกิดขึ้นโดยมอเตอร์ที่มีกลไกพิเศษ ที่หลีกเลี่ยงการสึกหรอทางกลไกระหว่างชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยพลังงานแม่เหล็ก นั่นหมายความว่าหัวใจเทียมนี้จะไม่สึกหรอไปตามกาลเวลานั่นเอง นอกจากนั้นหัวใจไททาเนียมยังมีขนาดเล็กพอที่จะใส่ให้กับเด็กวัย 12 ปีได้ และมีน้ำหนักแค่เพียง 650 กรัมเท่านั้น ซึ่งผู้ป่วยได้กล่าวว่า เขาไม่รู้สึกถึงอุปกรณ์นี้ในร่างกายแม้แต่น้อย แต่ปัญหาเดียวของหัวใจไททาเนียมดวงนี้ก็คือ ยังต้องการพลังงานจากแบตเตอรี่ที่ต้องการเสียบชาร์จไฟเข้ากับหน้าอก ดังนั้นผู้ป่วยจึงต้องพกแบตเตอรี่เอาไว้ตลอดเวลา จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมานานกว่า 100 วันแล้วครับ ผู้ป่วยรายนี้สามารถใช้ชีวิตกับหัวใจไททาเนียมได้อย่างเป็นปกติ และร่างกายของเขาก็กำลังฟื้นตัวได้ดีอีกด้วย และนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษนี้ก็ว่าได้ครับ